สวัสดีครับ ผมนายกฤศกร สุรเมธีมาณพครับ วันนี้ผมจะมาทำการสอบปฏิบัติ Double Bass ครับ สิ่งแรกที่ผมทำการสอบปฏิบัติอย่างที่หนึ่งคือการไล่สเกลครับ สเกลที่หนึ่ง F major scale ครับ สอง F natural minor scale ครับ สาม F harmonic minor scale ครับ สี่ F melodic minor scale ครับ ในส่วนต่อไปจะเป็นการปฏิบัติ Arpeggio ครับ หนึ่ง F major seven Arpeggio ครับ สอง F seven Arpeggio ครับ สาม F minor seven Arpeggio ครับ สี่ F minor seven flat five Arpeggio ครับ ห้า F diminished seven Arpeggio ครับ ในส่วนต่อไปจะเป็นการปฏิบัติเพลงครับ เพลงที่ผมเลือกนำมาปฏิบัติเพลงแรกก็คือเพลง Take the A Train ครับ เพลงที่สองนะครับเป็นเพลงบลูแจ๊สที่มีชื่อว่า Billy Bounce ครับ ขอบคุณครับ